หลังจากที่ผมจัดการเครื่องบินคุ้มกันไปได้2ลำ ตอนนี้ก็เหลือเครื่องบินทิ้งระเบิดที่เป็นเป้าหมายหลักนะครับกำลังมุ่งหน้าสู่เมืองแล้ว ผมก็เลยต้องบินให้ถึงความเร็วที่สูงที่สุดนะครับ ก็เลยทำการทิ้ง drop tank ไปเนาะ แน่นอนครับว่าตอนนี้ผมก็ล็อกมันอยู่ แต่ก็ยังห่างอยู่ครับกว่าจะยิง missile ได้ ตอนนี้เครื่องบินทิ้งระเบิดก็เตรียมตัวที่จะทิ้งระเบิดแล้วเนาะ มาดูกันว่าจะทันไหมนะ แต่ก็น่าเสียดายครับ ตอนนี้เครื่องบินก็ทำการทิ้งระเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งนั่นก็ทำให้ภารกิจในวันนี้นะครับ ผมก็ทำไม่สำเร็จเนาะ แต่ผมก็ไม่ปล่อยให้มันหนีกลับฐานไปได้ง่ายๆครับ เพราะว่าผมได้ยิง AM 120 ไปก่อนที่มันจะทิ้งประมาณ 3-4 วิเนาะ ดังนั้นก็คงจะเป็นจุดจบของภารกิจในวันนี้นะครับ ใครอยากได้ภารกิจอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะ